อ๋อสวัสดีคุณแจ็คสวัสดีครับ
เอ้าดีพี่
สวัสดีครับ
ไงเนี่ย
คืออย่างนี้คุณแจ็ค ผมกับเมียปรึกษากันว่า
อ่าฮะ
จะหาเงินสักก้อนเนี่ยไปลงทุนทำเลี้ยงสัตว์แล้วก็ทำการเกษตรที่ต่างจังหวัด
อือฮึแล้ว
ครับ พอดีเมื่อคืนไปรื้อของอ่ะ
อือฮะ
เจอพระนี่ในลิ้นชัก
ว่าอะไรไปดู
น่าจะเป็นพระพ่อผมทิ้งไว้ให้ครับ พอจะมีราคาไหมครับเป็นหลวงพ่อ
อ๋อ พ่อพี่คนกำแพงเพชรเหรอ
ใช่ครับ
นี่หลวงพ่อสว่างบล็อกแรก
ครับ แล้วราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
พี่เอาเท่าไหร่เนี่ยประมาณ
ผมต้องใช้ทุนไปทำเลี้ยงสัตว์แล้วก็ทำการเกษตรเยอะเลยอ่ะคุณแจ็คพอจะให้ได้เท่าไหร่ครับ
อืม250,000ได้ไหม
อืม มันต้องลงทุนเยอะเลยนะคุณแจ็คผมขอ300,000ได้ไหม
บล็อกแรกมันถ้ามัน300,000 300,000กว่ามันต้องสวยนี่มันหย่อนนิดนึงอ่ะ
อืมเพราะว่าถ้าเกิดมีอย่างอื่นมีหลวงพ่อเกษมมีอะไรผมก็จะมาให้คุณแจ็คคนแรกเลย ครับ
อ่า300,000ก็300,000พี่
ครับ
เออน่ารักดีว่าแต่พี่เอาทุนไปทำอะไรนะ
ก็ตอนแรกผมกะว่าจะขุดบ่อปลา
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ข้างบนนี่ผมจะทำเป็นเล้าไก่ข้างล่างแล้วก็จะเลี้ยงปูกับแล้วก็เลี้ยงปลานะครับแล้วก็ไอ้รอบรอบบ่อเนี่ยผมกะว่าจะ
ครับ
ทำเป็นสวนน้ำเต้า
อือฮึ
นะครับถ้ามีเงินเหลือเนี่ยผมก็จะล้อมรั้วกันเสือมากินไก่ ครับ
อ๋อ เดี๋ยวให้จ๋าให้จ๋า จ๋า จ๋า
เนี่ยครับ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอนให้พี่เขา300,000
โอ้ฝันแปลกๆเฮีย
ไงอ่ะ
ฝันเสือกินไก่สักอย่างหนึ่ง
โอนให้พี่เขา300,000
แป๊บนะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาข้างนอกนะเดี๋ยวผมทำงานต่อ ขอบคุณนะพี่มีอะไรเข้ามา
โอ้บัญชีเดิมครับจ๋า ได้ได้ได้ครับ